ฟังรถด่วนเลยครับคุณผู้ชมครับมากเกาะติดสถานการณ์แนวชายแดนขอไทยเราล่าสุดกันครับประเจ้าันที่20มกราคม2569ที่ต้องบอกเลยว่าเกมแตกเสียศูนย์ล่าสุดขมิมนสิ้นท่าครับฮุนเซนตายข่าวรังจีนแทบจะไม่เผาเลยรวมไปถึงยังมีเวียดนามและก็อินโดนีเซียครับที่หลังไหลออกจากสแกมเมอร์ของขมิมนเองพ <c oughs> รอง้อมกับขมินก็ยังมีการออกมาโวยวายไทยเราครับที่จัดหนักจัดเต็มเปลี่ยนชื่อทั้งถนนรวมไปถึงมีการขอขมาลาโทษไทยเราด้วยว่า จะไม่ทําอีกแล้วจะไม่ยุ่งอีกแล้วกับบริเวณพื้นที่แนวชายแดนโอ้โหลายเบนตอนนี้ฮุนเซนยอมทุกอย่างยอมทุกประการเนื่องจากโดนกดดันอย่างหนักไม่ว่าจะเป็นชาติมหาอํานาจครับหรือว่าชาติอาเซียนอื่นๆซึ่งก็ต้องบอกเลยว่ายังไว้ใจไม่ได้โดยเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นนั้นเดี๋ยวเรามาติดตามและเข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับโดยเรามาเริ่มจากอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดกันก่อนนะครับก็ต้องบอกว่าพื้นที่แนวชายแดนเนี่ยเราต้องอัปเดตกันทุกวันนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเคลื่อนที่ต่าต่างางงๆขขออเมมรรรรหืแแ้ตกกปับ ครับปรปับปรุงที่มั่นต่างๆเนี่ยมันก็จะมีคลิปออกมาทุกวันเลยซึ่งล่าสุดครับขมรนก็ปากอย่างทำอย่างเหมือนเดิมก็คือกัมพูชาเนี่ย ยังมีการเติมทหารครับเร่งสร้างบังเกอร์อย่างต่อเนื่องเหมือนกับยังคงไม่ยอมง่ายๆนะครับเพราะดูเหมือนมีดังภาพด้วยก็คลิปออกมาครับฐานเขมรเนี่ยมีการขนเหล็กเส้นใหญ่เตรียมที่จะสร้างทําบังเกอร์แล้วก็ตรวจพบว่าด่านกัมพูชาครับยังเติมกําลังเข้าไปในพื้นที่แนวหน้าอย่างต่อเนื่องและก็ยังมีการขุดเจาะดินสร้างบังเกอร์เร่งสร้างถนนส่งกําลังบํารุงโดยเริ่มต้นกันที่แนวหน้าก่อนนะครับที่ตอนนี้เนี่ยการส่งกําลังพลครับก็เหมือนจะขึ้นไปแทนประจําการชุดเดิม พร้อมมีการเดินลาดตะเวนครับพร้อมกับอาวุธประจํากายแล้วก็ขนสเสบียงทั้งหม้อหุงข้าวเข้า,ขาสารที่แบกไว้เต็มบาซึ่งก็ยังรวมถึงมีการนํารถบรรทุกเนี่ยเข้ามาซ่อมแซมสร้างถนนด้วยนะครับในบริเวณใต้สะพานใจจุมเนี้ยหลังจากที่เราเนี่ยทำลายสะพานไปขเมนก็นําดินเนี่ยมาถมกั้นทางน้ําไปเลยเพื่อที่จะใช้ให้รถวิ่งส่งกําลังบํารุงส่ง,สงสเสบียงไปโชคคราวก่อนแต่ว่าฝั่งไทยเราครับก็ไม่หยุดไม่หย่อนเหมือนกันเราก็เห็นขเมนว่าเฮ้ยมันเสริมกําลังแบบนี้มันมีการปรับปรุงฐานที่มั่นแบบแข็งงงแรงมาากยยิ่ขึ้นโด เหล็กเส้นเนี่ยคุณผู้ชมเห็นในภาพก็จะรู้นะครับว่าเหล็กเส้นใหญ่มากๆก็เลยทําให้การลาโหมไทยเราครับได้มีการออกห้ามาตรการใหญ่เนี่ยรองรับก็คือ1คงกําลังทาหารในพื้นที่ดูแลไว้อย่างน้อย1ปีครับก็คือกําลังทหารที่เฝ้าบริเวณแนวเขตชายแดน2ก็คือในระหว่างนี้เนี่ยเราจะมีการเร่งสร้างรั้วถาวรพร้อมกับมีถนนลาดตระเวนเนี่ยอยู่เรียบริมรั้วเลยข้อที่3ก็คือเราจะสร้างรั้วอิเล็กทรอนิกส์ด้วยนะครับอันที่4ก็คือสร้างหมู่บ้านความมั่นคงตามแนวชายแดนนะครับไม่ว่าจะเป็นหมู่บ้านทหารผ่จรจา,กกรานศ ว่าเราจะเปิดหมู่บ้านในตรงนี้ได้ไหมและก็อีกข้อนึงเราจะทาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวครับอย่างเช่นเนินสามาูนภาษาตาควายช่องอันมาที่ตอนนี้เนี่ยกำลังเร่งปรับพื้นที่อยู่ก็จะมีภาพบอ,อกมาเหมือนกันนะครับกับช่องอันมานะเรา,เราก็ได้วางพระพุทธรูปครับแทนเทวรูปของคอมเมที่เราทําลายลงไปต้องเอาออกจาก แผ่นใดของเราครับจริงๆก็ไม่ใช่เทวรูปนะครับแต่ว่าเป็นสัญลักษณ์ของขเมรแหละที่สร้างขึ้นมาเป็นหน่วยใดหน่วยหนึ่งที่มันจะช่องกันมาเอาไว้เราก็ต้องเอานำออกไปกดแล้วพระพุทธรูปเนี่ยขึ้นมาตั้งสง,ง่าไว้แทนรวมไปถึงพริที่เนิน 3, สามัคคีเนี่ยก็กําลังหล่อพระพุทธรูปเช่นเดียวกันแต่อีกหนึ่งจุดครับที่ต้องพูดถึงกันเลยก็คือบ้านหนองจานล่าสุดครับเรื่องใหญ่เนี่ยที่ทำขเมนโวยวายออกมาก็คือฝั่งของไทยเรามีการตั้งชื่อ3มแยกใหม่ก็เป็นชื่อ3แยกเอี่ยมสะอาดครับเพื่อที่จะเป็นอนุสร ให้แกจ่าสิบเอกพรศัก์เอี่มสะอาดที่สละชีวิตเป็นรายแรกในสมรภูมิบ้านหนองจานซึ่งก็เป็นสามแยกที่มีความหมายเลยทั้งพี่น้องจ้าไดเราเนี่ยก็มีเจตนาครับเพื่อรำลึกความกล้าหาญและก็ความเสียสละของการปฏิบัติหน้าที่ในจุดวิศาสตร์บ้านหนองจานที่ยากเหลือเกินที่เราจะยึดคืนกลับมาได้เนี่ยโอ้โหในรอบ4050ปีกันเลยนี่ก็เป็นการอัปเดตเกี่ยวกับสถานการณ์ล่าสุดบริเวณแนวชายแดนของไทยเราครับแต่ยังมีอีกเรื่องหนึ่ง เกี่ยวกับหุนเซนแบบจังๆก็คือมีรายงานออกมานะครับเป็นรายงานแบบสะพัดเลยนะว่าขณะนี้ครับมีความพยายามจากฝั่งของขมรนเองในการส่งสัญญาณมายังผู้ใหญ่ในกองทัพของฝ่ายใดเราซึ่งจะผ่านทางพลเอกเตียบันครับอดีตรองนายกและก็รัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมของฝั่งขมรเองซึ่งก็ถือว่าเป็นบุคคลที่มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับทางกองทัพไทยเรามาอย่างยาวนานเหมือนกันแล้วการส่งสารครั้งนี้เนี่ยก็มีความหมายบอกว่า ให้เชื่อใจของเขมรนะครับว่าจะไม่ทําอีกแล้วจะยึดตามที่ตกลงเจราจากันไว้อันนี้คือคําพูดของฮงเซนที่ส่งผ่านมายัางเตียบันนะครับซึ่งถามว่าเราเชื่อไหมตอนนี้ฝ่ายความมั่นคงของไทยเราเนี่ยก็ได้ตรวจสอบยืนยันแล้วว่า เป็นเสียงของพลเอกเตียบันตัวจริงไม่ใช่การใช้ AI เรียนแบบเสียงแต่อย่างใดครับแต่เราก็ไม่มีการไว้ใจนะแม้ว่าขมนจะมีการส่งสัญญาณเชิงบวกก็ตามเราเนี่ยก็ยังคงมีท่าทีนะแบ่งรับแบ่งสู้ก็คือเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งเพราะฮุนเซนเนี่ยอาจจะใช้ช่องทางนี้ครับลดความหวาดระแวงของไทยเราก็ได้เนื่องจากตอนนี้ไทยเราก็จัดหนักเหมือนกันนะครับมีการเตรียมพร้อมรับมือหากเกิดการบรนทารอบที่3แล้วทีมั่นของเราเนี่ยแข็งแรงกว่าเดิมมากเพราะมันมีบังเกอร์ของขมรที่แข็งแรงอยู่แล้วมีคูเลตที่ขเมศขุดเอาไว้อยู่แล้ว ถึงแม้ว่าคําพูดของคุณเซนจะดูอ่อนลงก็ตามครับแต่ว่าในทางปฏิบัติอย่างที่ผมรายงานไป ยังคงเร่งสร้างบังเกอร์ยังคงผัดเปลี่ยนกำลังลาดตะเวนแบบเข้มงวดเหมือนเดิมหรือแม้แต่ในทางการทูตแล้วก็ทางการข่าวสารเนี่ยหุ่นเซ็นก็ยังใช้เหมือนเดิมไม่มีการลดทอนลงแต่อย่างใดแต่ปากก็มาบอกว่าจะไม่ทำอีกแล้วยอมแล้วจะยึดตามเจรจาที่ตกลงกันไาวา้แบบนี้ก็ไม่น่าเชื่อและก็อาจจะไม่มีใครเชื่อก็ได้กับขมรซึ่งก็เหมือนเป็นการสอดคล้องกันนะว่าตอนนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นจีนหรือว่าชาติอาเซียนล้อมขมรไว้หมด เพราะล่าสุดเนี่ยทางฝั่งจีนเองครับก็ออกโรงเตือนกัมบูชานะว่าพลเมืองของพวกเขาเนี่ยสูญหายเกี่ยวข้องกับสแกมเมอร์และก็อาจจะก,กระทบกับสัมพันธ์ของทั้งสองชาติก็ได้เพราะรายงานล่าสุดออกมาครับสถานทูตจีนในกัมบูชาเนี่ยออกเผยแพร่แถลงการผ่านวีแชทเลยว่ามีชาวจีนจํานวนหนึ่งครับซึ่งถูกล่อลวงไปยังแหล่งต้มตุ๋นทางไซเบอร์แล้วก็หายตัวไปโดยถือเป็นอุปสรรคต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศของเขมรกับจีนเป็นอย่างมากและก็มีการเรียกร้องให้กัมพูชาครับเพิ่มความเข้มงวดในการปราบปราามมุตสหกรร ผิดกฎหมายดังกล่าวซึ่งก็มีข้อมูลจากสหรประชาชาติหรือว่า UN เครับระบุว่าตัวเลขจากการจ้างงานในอุตสาหกรรมผิดกฎหมายนี้เนี่ยมีอย่างน้อย1 0 0 0 0แคนเลยครับซึ่งกลุ่มเดิมก็คือกลุ่มอาชญากรรมข้ามชาติเน้นเป้าหมายไปที่กลุ่ม คนจีนเป็นหลักเลยโดยสานการณตอนนี้นะครับชาวจีนหลายสิบคนเนี่ยก็มีการรวมตัวกันอยู่หน้าสถานทูตจีนในกรุงพนมเปญและก็ต่อแถวยาวเลยครับเพื่อรอความช่วยเหลือในการเดินทางกลับบ้านหลังจากนี่คมสแกมเมอร์เนี่ยโอ้โหปิดตัวหลายแห่งเลยนะเพราะว่าเหมือนเขาจะกดดันฮุนเซนด้วยแล้วเหตุการณ์ที่คล้ายกันหนักกว่านั้นครับก็คือ สถานทูตอินโดนีเซียในคขมเนเองตอนนี้ครับชาวอินโดนีเซียจํานวนมากเนี่ยก็ยืนรอหน้าสถานทูตเช่นเดียวกันเพื่อที่จะรอกลับบ้านและขอความช่วยเหลือเนื่องจากถูกหลอกมายังคามเนซึ่งไม่ใช่เพียงแค่นี้นะครับยังมีเวียดนามอีกนะที่เป็นแหล่งสแกมเมอร์ในกัมพูชาครับก็ได้มีการหนีออกมาจํานวนมาก เพื่อที่จะเข้าเวียดนามครับหลังจากไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเนี่ยซึ่งปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากที่เฉินจื้อครับลูกน้องฮุนเซนเนี่ยมือขวาฮุนเซนถูกจับได้โดยมันก็จะกลายเป็นการล้อมฮุนเซนแบบตายคารังจริงๆเพราะทั้งจีนทางอาเซียนเนี่ยอินโดวเวียดนามรู้สึกว่าไม่ไหวแล้วกับขมรนะครับที่หลอกลวงคนในชาติเขาและที่สําคัญไปกว่านั้นครับในช่วงที่รบกันเนี่ยหลายชาติเลยที่ผมพูดมาก็เชียร์ไทยแบบเป็นกิจจารักษณะเลย ไม่ว่าจะเป็นเวียดนามหรือว่าอินโดนีเซียที่บอกว่าให้ทำลายประเทศที่ช่อโกงเนี่ย,ยอยยับไปเลยก็ไม่แปลกใจเลยที่ฮุนเซนเนี่ยจะยอม แบบโอโหขอเจรจารให้เรานะแต่ไม่รู้ว่าเป็นเรื่องจริงหรือไม่จริงจริงใจหรือไม่จริงใจแต่ที่แน่การส่งสารออกมาแบบนี้เนี่ยมันก็กลายเป็นว่าเจ็บช้ำพอตัวเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางการรบตามแนวชายแดนหลายต่อหลายพื้นที่ที่ยึดได้มาเป็น10ปี20ปีสุดท้ายไทยเรากลับมายึดคืนก็จบเหุกันเลยกักกกบที่ทําม,มา10ปี20ปีของหุนเซนเองบวกกับกระแสกมเมอร์เนี่ยที่เราตีแตกไปแล้วทั้งบ่อนคาสินโนเอ่ยฐานสกมเมอร์ต่างๆมันก็กลายเป็นว่าหุนเซนอยู่ไม่สุขอยู่ไม่ได้ ซึ่งก็มีข่าวลือสะพัดออกมาเช่นเดียวกันนะครับว่าตอนนี้อาจจะป่วยแบบเครียดไมเกรนขึ้นหรือเปล่าก็ยังมีคลิปนะครับว่าฮุนเซนเนี่ยมีการยืนเหม่อลอยด้วยสงสัยคิดหนักแล้วก็คิดไม่ออกหน้าปัจจุบันตอนนี้คุณผู้ชมท่านใดสนใจความบันเทิงไร้ขีดจํากัดแบบครบวงจรครับที่รวบรวมแอปสรีมิ่งชื่อดังโดยเริ่มต้นเพียง49ประหยัดมากกว่า70%ซครับก็สามารถติดตามรายละเอียดกับ NF Streaming ไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงก็ลื่นไหลไม่มีสะดุดแบบที่ว่าครบจบในที่เดียวแต่ สุดท้ายเนี่ยเราก็คงยังไว้ใจคามินไม่ได้เหมือนเดิมถึงแม้ว่าจะมีการพูดดีจะมีการอยากเปิดด่านก็ตามครับแต่เราก็ห้ามไว้ใจและก็ห้ามเชื่อใจโดยเด็ดขาดเพราะคามนทาอะไรก็ได้อย่างวัดแก้วเอยปราสาทขพระวิหารตอนนี้มันก็ยังตึงกํลาลังแบบแน่นเหมือนเดิมซึ่งเราต้องรอเดตติดตามกันหลังจากนี้นะครับว่าปฏิกิริยาความเคลื่อนไหวเนี่ยจะเป็นอย่างไรกับฝั่งของคามนเองเราก็จับตากันทุกย